สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านที่ชื่นชอบแล้วก็หลงไหลความสวยงามของบอนสีเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านนะคะ มารับชมแล้วก็มารู้จักบอนสีสองกระถางนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นบอนสีที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะคะ จนบางทีก็ แยกและก็ดูยากมากนะคะว่า เป็นบอนสีชนิดใดนะคะบอนสีสองกระถางนี้นะคะที่จะพาทุกท่านมารับชมและมารู้จักก็คือบอนสีกวนอูนะคะกับบอนสีดาบฟ้าฟื้นนั่นเองนะคะซึ่งถ้าดูจากลักษณะอย่างนี้นะคะมันก็ทำให้เราแยกยากมากๆว่ากระถางไหนนะคะเป็นบอนสีกวนอูนะคะแล้วก็กระถางไหนนะคะเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะซึ่ง ซึ่งรูปร่างลักษณะของใบเนี่ยคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ ดังนั้นจะพาทุกท่านมาดูแล้วก็มารับชมแล้วก็มาดูข้อแตกต่างที่สังเกตเห็นนะคะตอนแรกก็ แยกลำบากเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอันไหนกระถางไหนเป็นบอนสีกวนอูนะคะแล้วก็กระถางไหนเป็นดาบฟ้าฟื้นนะคะจนเจอข้อสังเกตนะคะก็เลยนำสิ่งที่พบเจอข้อสังเกตที่พบเจอนะคะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านที่ชื่นชอบบอนสีเหมือนกันได้รู้แล้วก็ได้สังเกตเห็นเหมือนกันนะคะบอนสีสองกระถางนี้นะคะเป็นบอนสีกวนอูกับบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะซึ่งกระถางนี้นะคะเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะ เรามาดูลักษณะ ของบอนสีดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้กันนะคะถ้าดูลักษณะของใบนะคะ ลักษณะของใบบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะก็จะเป็นรูปลักษณะ ใบยาวแหลมแล้วก็มีลักษณะพลิ้วนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะเห็นไหมคะลักษณะของใบนะคะจะเป็นใบ ยาวนะคะแล้วก็แหลมนะคะแล้วก็มีลักษณะพลิ้วนะคะขอบของใบนะคะบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะจะมีรูปลักษณะเป็นสีเขียวเข้มนะคะแล้วก็ใบของดาบฟ้าฟื้นนะคะจะมี สะดือของใบแล้วก็กระดูกของใบนะคะออกสีชมพูนะคะหรือออกสีแดงนั่นเองนะคะกระจายทั่วใบนะคะอันนี้คือลักษณะใบของบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะซึ่งจะเป็นบอนสีที่มีลักษณะของใบยาวนะคะเรียวแหลมแล้วก็พลิ้วนะคะซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ จากนั้นเรามาดูลำต้นและก้านของบอนสีดาบฟ้าฟื้นกันนะคะลำต้นและก้านของ บอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะเราจะเห็นว่ามันมีรูปลักษณะเป็นสีเขียวนะคะเป็นสีเขียวแล้วก็ปนสีดำนะคะซึ่งสีดำนั้นก็จะเป็นจุดเล็กๆนะคะกระจายทั่วก้านนั่นเองนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่านะคะ ก้านของบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะจะมีสีดำเป็นเส้นยาวๆนะคะ ไม่ทราบว่าภาพชัดเจนมองเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะเราจะเห็นว่ามันเป็นสีดำนะคะแล้วก็เป็นจุดเล็กๆนะคะกระจายทั่วก้านแล้วก็มีสีดำนะคะ ที่เป็น อ่าเป็นเส้นนะคะเป็นเส้นๆนะคะ ยาวจนสุดก้านเลยนะคะสุดลำต้นเลยนะคะอันนี้คือลักษณะลำต้นและก้านของบอนสีดาบฟ้าฟื้นนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะซึ่งท่านใดนะคะยังไม่มีนะคะ บอนสีชนิดนี้สะสมนะคะก็ หามาสะสมกันได้นะคะซึ่ง เป็นบอนสีที่ เป็นบอนสีโบราณนะคะแล้วก็ ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะแป๊บเดียวก็ออกมาสามใบแล้วนะคะตอนที่ได้มาตอนแรกจะมีแค่ใบเดียวนะคะเล็กมากนะคะปลูกไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะเลี้ยงไม่ถึงหนึ่งเดือนก็เพิ่มจำนวนใบมาอีกสองใบเป็นสามใบเลยนะคะอันนี้คือ บอนสีดาบฟ้าฟื้นกระถางนี้ทีนี้เรามาดู ลักษณะของบอนสีกวนอูกระถางนี้นะคะถ้าดูจากลักษณะของใบแล้วนะคะก็มีรูปลักษณะของใบนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ บอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะเรามาดูลักษณะ ใบของ บอนสีกวนอูนะคะก็จะมีรูปลักษณะใบนะคะเป็นใบยาวเหมือนกันนะคะใบยาวแหลมนะคะแล้วก็มีลักษณะพลิ้วเหมือนกันนะคะ ขอบใบนะคะขอบใบก็มีลักษณะเป็นสีเขียวเข้มนะคะเหมือนกับบอนสีดาบฟ้าฟื้นเมื่อกี้เลยนะคะก็คือไม่ค่อยจะต่างกันมากนะคะถ้าเราดูจาก ลักษณะของใบนะคะแล้วก็ มีกระดูกของใบนะคะกระดูกของใบนะคะเป็นสีชมพู ออกสีแดงนะคะแต่จะออกเป็นสีแดงเข้มมากกว่าดาบฟ้าฟื้นนั่นเองนะคะกระจายทั่วใบเลยนะคะ อันนี้คือรูปลักษณะใบของบอนสีกวนอูนะคะซึ่งถ้าโตมากๆก็น่าจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ ถ้าดูจากรูปลักษณะของใบนะคะของบอนสีกวนอูนะคะกับใบบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะเราก็จะเห็นว่า มันไม่ค่อยต่างกันนะคะก็ทำให้เราแยกยากมากเลยว่าเอ๊ะกระถางไหนเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะแล้วก็กระถางไหนเป็น บอนสีกวนอูนะคะทีนี้เรามาดูลำต้นและก้านของบอนสีกวนอูนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะลำต้นและก้านของบอนสีกวนอูนั้นเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียวนะคะเห็นไหมคะ เป็นสีเขียวสุดลำต้นสุดก้านเลยนะคะซึ่งจะไม่ค่อยมีสีดำมาปนนะคะซึ่งจะต่างจาก ลำต้นของ บอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะซึ่งถ้าเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะลำต้นและก้านของบอนสีดาบฟ้าฟื้นจะมีสีดำปนมาด้วยนะคะแต่ว่าบอนสีกวนอูนะคะลำต้นและก้านนะคะจะมี รูปลักษณะเป็นสีเขียวนะคะอันนี้คือข้อแตกต่างที่พบนะคะก็เลยนำมาเสนอนะคะแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะให้ทุกท่านได้รู้แล้วก็ได้ลองสังเกตนะคะว่าบอนสีของเรานะคะเป็นบอนสีกวนอูหรือว่าเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะดังนั้นถ้าดูในรูปลักษณะของใบนะคะเราจะแยกได้ยากมากๆนะคะดังนั้นสิ่งที่พบเจอข้อสังเกตที่พบเจอก็คือ บอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะก็คือจะมีก้านเป็นสีเขียวปนสีดำนะคะแล้วก็มี สีดำที่เป็นเส้นนะคะยาวสุดก้านเลยนะคะส่วนก้านของบอนสีกวนอูจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะคะอันนี้คือความแตกต่างระหว่างบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะกับบอนสีกวนอูนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะบอนสีนะคะเหมือนกันนะคะแล้วก็สำหรับมือใหม่ที่ยังดูไม่รู้ว่าเอ๊ะบอนสีกระถางไหนเป็นบอนสีดาบฟ้าฟื้นนะคะแล้วก็กระถางไหนเป็นบอนสีกวนอูนะคะก็นำสิ่งที่พบเจอข้อสังเกตที่พบเจอนะคะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะให้ทุกๆท่านได้รู้นะคะแล้วก็ได้ ได้รู้แล้วก็ได้รับทราบนะคะแล้วก็ลองไปสังเกตดูนะคะหากท่านใดนะคะที่พบข้อสังเกตนะคะหรือข้อความรู้นะคะที่นอกเหนือจาก พบเจอนะคะก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พาทุกท่านมารู้จักบอนสีดาบฟ้าฟื้นกับบอนสีกวนอูว่าต่างกันอย่างไรนะคะเพียงเท่านี้นะคะหากชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ